ถ้าผมให้คุณผู้ชมใช้แสงอาทิตย์เผากระดาษ คุณผู้ชมจะทำได้หรือเปล่าครับ แน่นอนคำตอบก็ต้องเป็นทำไม่ได้ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมให้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือแว่นขยาย คุณผู้ชมคิดว่าจะทำให้กระดาษเผาไหม้ได้หรือเปล่า แน่นอนถ้าให้แสงอาทิตย์ส่องผ่านแว่นขยาย แล้วรวมแสงทั้งหมดไปจดจ่อที่กระดาษ สุดท้ายแล้วกระดาษนั้นก็ต้องลุกไหม้ได้อย่างแน่นอน ซึ่งหลักการนี้ก็เหมือนการจดจ่อและให้ความสนใจไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณมีสิ่งที่จะทำหลายสิบอย่าง แล้วคุณเลือกที่จะทำทุกอย่าง แบ่งเวลาทำให้เท่าๆกันทั้งหมด เชื่อหรือไม่ครับว่ามันมีโอกาสน้อยมาก หรือแทบจะไม่มีโอกาสเลย ที่คุณจะชำนาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ เพราะว่าคุณกระจายความสนใจมากจนเกินไป ในกฎ 80-20 จะบอกไว้ว่า สิ่งที่คุณให้ความสนใจ 20% จะสร้างผลลัพธ์ได้ถึง 80% แต่ถ้าคุณให้ความสนใจกับสิ่งต่างๆ 80% จะสร้างผลลัพธ์ได้แค่ 20% เท่านั้น คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่ารอเรน บัฟเฟตต์และบิลเกตต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การโฟกัสคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ได้ หลายๆคนมักจะเชื่อว่ายิ่งทำมากยิ่งดี ยิ่งขยันยิ่งดี ขยันคือสิ่งที่ดีอันนี้ผมเห็นด้วย แต่คุณขยันแบบถูกที่หรือเปล่า แล้วคุณฉลาดที่จะขยันแค่ไหน ฉะนั้นการฉลาดที่จะขยันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้น คือสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเมื่อคุณชำนาญจนถึงขั้นประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นแล้ว มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ แล้วการโฟกัสก็ยังมีความสัมพันธ์กับกฎ 10,000 ชั่วโมงอีกด้วย กฎ 10,000 ชั่วโมงบอกไว้ว่า เมื่อคุณทำสิ่งใดก็ตามครบ 10,000 ชั่วโมง คุณจะเป็นผู้ที่ชำนาญเรื่องนั้นๆในขั้นอัจฉริยะ ฉะนั้นยิ่งโฟกัสในสิ่งเดียว สิ่งนั้นก็จะง่ายมากขึ้นที่จะถึง 10,000 ชั่วโมงได้ไวขึ้น จริงๆแล้วเราต้องการความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะนำเรื่องนั้นมาสร้างเงินให้กับเรา เราไม่ได้ต้องการที่จะทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่ชำนาญเรื่องอะไรเลย เพราะการไม่ชำนาญจะไม่สร้างเงินให้กับเรา ฉะนั้นแล้วจงจดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งและทำมันอย่างเต็มความสามารถ เมื่อคุณคิดและพิจารณาดีแล้วว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง แล้วสิ่งนั้นจะสร้างความมั่งคั่งให้กับคุณในอนาคต ผมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป แล้วเจอกันวิดีโอถัดไปนะครับ